เราเก่งงานแต่ไม่เก่งคนทำอย่างไรดี หลายครั้งหลายหนพอคุยในเพจพี่นันก็ต้องบอกว่าคนเป็นหัวหน้าต้องเก่งทั้งงานเก่งทั้งคน แต่หลายคนก็ยังนั่งยันนอนยันยืนยันว่าเราอ่ะจะเก่งแค่งาน ถามว่าได้ไหมมันก็ได้หมดแหละครับ ถ้าคุณเลือก แต่ว่าต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่า ถ้าวันนี้เราเก่งเฉพาะงานแล้วไม่เก่งในการบริหารคน เราจะเติบโตเป็นในลักษณะที่เขาเรียกว่า specialist หรือเป็นผู้ที่มีความแบบเก่งถนัดในเนื้องานตรงนั้น แน่นอนครับ specialist ย่อมมีรายได้ที่ดีกว่าคนที่เป็น general คนที่เป็นคนธรรมดา แต่พอถึงจุดหนึ่ง มันก็จะชนกระบอกเงินเดือน เพราะเราก็มีเวลาอยู่แค่นี้ครับ ในแต่ละวันเราก็มีเวลา 8 ชั่วโมง ต่อให้คุณทำ OT เพิ่มอีก 4 ชั่วโมง มันก็แค่ 12 เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะขยายจากไอ้ 12 เป็น 24 เป็น 36 เป็นแบบโห 78 อย่างเงี้ย ให้มันขยายมากขึ้น เราต้องเรียนรู้ในการบริหารคน ทำยังไงให้คนสามารถที่จะมาทำงานแทนเราได้ ทำยังไงที่จะสามารถให้คนเนี่ยมาถอดองค์ความรู้วิธีการคิด แล้วก็มาช่วยเราทำงานได้ คราวนี้มันจะเกิดเขาเรียกว่า multiply มันจะเกิดการขยายแบบ leverage แบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามสิ่งที่พี่นันอยากจะยืนยันนั่งยันนอนยันเหมือนกันนะครับว่าเราเองต้องเรียนรู้ในการบริหารคน อย่างน้อยๆก็ฝึกในการสื่อสารกับทีมข้างๆ ฝึกในการสื่อสารกับคนที่เป็นเจ้านายเรา ฝึกในการสื่อสารกับคนที่เป็นทีมงานของเรา ผมว่าถ้าเราฝึกอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเก่งมากขึ้นคมมากขึ้น และก็มีความรอบรู้รอบด้านเพิ่มมากขึ้น ฝากนะครับ ยังไงก็ตามเราควรจะเก่งคนมากกว่าเก่งงานครับสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าทุกคนครับ ขอบคุณครับ